สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Now Prang Baby Kids นะคะ วันนี้ก็เป็นวันแม่ที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ วันนี้เราจะทำการ์ดให้คุณแม่และคุณยายนะคะงั้นเรามาเริ่มทำกันเลย ซึ่งตอนนี้นะคะ เราแอบแม่ส้มทำนั้นนะคะ ที่หนูจะทำให้ยายเพราะว่ายายเลี้ยงหนูมาตั้งแต่หนูเด็กจนโตนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็มะนาวจะโชว์รูปให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นรูปนี่ค่ะ สวยมากเลย โอเคค่ะ งั้นเรามาทำกันเลย อันดับแรกนะคะ เราเอากระดาษสีนี้มานะคะ เป็นสีแดง แล้วเราก็ใช้ดินสอนะคะ เราก็จะใช้ดินสอนะคะ วาดเป็นหัวใจนะคะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะโชว์การ์ดนะคะ อันนี้นะคะของยายเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นของแม่นะคะ หนูขอบอกแม่ว่า หนูรักแม่นะคะ หนูขอบคุณแม่ที่แม่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กยันโตนะคะ นี่ค่ะของแม่ ส่วนต่อมาของแม่อีกอันนึงนะคะ จะเป็น เป็นรูปเด็กๆนะคะ นี่ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาบอกยายนะคะ นี่นะคะเป็นของยายค่ะ ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หนูก็จะบอกยายว่าหนูรักยายนะคะ หนูขอบคุณยายที่ยายเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กยันโตนะคะ นี่ค่ะของยาย แล้วอันต่อมานะคะ เราก็จะเป็นอันนี้นะคะที่อยู่กับยายแล้วก็มะปรางค่ะ นี่ค่ะ งั้นเดี๋ยวต่อมานะคะ เราจะไปเก็บดอกมะลิไปไหว้แม่กันค่ะ งั้นเราไปกันเลย เดี๋ยวเรานะคะจะไปเก็บดอกมะลิกันค่ะ
ทูจ้าด้วยนะคะ ไหว้ศาลพระภูมิก่อน โอเค อันนี้แม่ส้มพามะนาวมาเก็บดอกมะลินะคะ ข้างบ้านเลย โอเค เพราะว่าที่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเด็ดนะคะลูก
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อ่ะ ลูกจับ แต่แม่ใช้กรรไกรตัดให้ อ่ะ จับ จับตรงมะลิ
อุ้ยหอมมากเลย
น่าชัวร์ดูดิ นี่
หอม
ดอกมะลิเราสวยมาก มีดอกอื่นอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ ไม่เอา
ดูสิ
เฮ้ยอันนี้มันเน่าแล้วอ่ะ
อูอันนั้นเน่าไปแล้วอ่ะ เราอดเลย
อันนี้ก็เน่าแล้ว
ดอกนี้ยังไม่ค่อยบานเท่าไหร่ ดอกนี้ก็ยังไม่บาน อันนี้ก็ยังไม่บาน อูดีนะ มีบานอยู่ดอกนึง
นี่หนูเอาไปไหว้แม่แน่นอน
นี่ค่ะ โอเค อ่ะ นี่ได้อีกดอกนึง นี่ได้อีกดอกนึงค่ะ นี่
ที่เขาจะได้ ไปว่ายายด้วยได้ไหมคะ
ได้สิคะอ่ะ
แม่เอาอะไรให้ยายคะ
นี่ นี่ได้อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวของที่แม่ให้ยายนะคะ จะมาส่งตอนบ่าย <laughs> ที่จริงอ่ะแม่ก็ทำนะ แต่แม่กลัวว่าทำออกมาแล้วจะไม่สวย
หนู
แม่ก็เลย
ไม่รู้เลยค่ะว่ามันคืออะไรอยากรู้จัง
ก็เดี๋ยวเราได้มาแล้วเราก็เอามาไหว้ยายกัน โอเคไหม โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านนอก ไปดูดอกมะลิด้านนอกกันต่อ
ไปกันเลย
ข้างนอกจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ รอด้วย มีไหมคะ ที่จริงต้นมะลิจะใหญ่กว่านี้อีกแต่ตัดไปแล้วนิดนึง นี่ไงดอกนี้ แต่มันยังไม่บานนะ
ไหนคะ ไหนคะเดี๋ยว
เนี่ยมันยังไม่บานเท่าไหร่หลายดอกเลยนะ แต่มันบานไม่ทันอ่ะ โอเคโอเคไม่เป็นไรได้สองดอกแล้วก็โอเคแล้วไหนดูสิโอ้ยแม่เจอแล้วแม่เจออีกนี่
อุ้ยสวยเล็กมากเลยค่ะแม่ตามไปเลยค่ะเดี๋ยวสอนจับ
โอเคโอเคโอเค โอเค
อุ้ยอีกดอกนึงนี่ค่ะ
ด้วยดาวพี่นาว
ค่ะ
พี่นาว
ค่ะ
<laughs> พี่นาว
อะไร ลูกสาวเจออีกดอกหนึ่งนะ
ดอกหลุด
<laughs> หาชื่นใจอะ
ดอกหลุดเลย โอ้ยเสียดายดอกเนี้ยโอ้โหสวยด้วย
อันนี้นะคะหนูเจอ
พี่นาวต้องทำเบาๆลูก
ค่ะ
นี่นี่เจออีกดอกหนึ่ง เดี๋ยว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 น่าจะจับตรงดอกมันค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจับตรงดอกแล้วเดี๋ยวมันจะหลุดแล้วมันก็ โอ้ย
แม่ตัดตรงหรือเปล่าอ๋อ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวแม่หยิบให้แม่หยิบให้ อันนี้เป็นดอกมะลิที่เราปลูกเองไว้หน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะเอาลูกอ่ะได้สามดอกแล้ว
เย้
มีอีกไหมเดี๋ยวลองดูซิแม่ว่าก็น่าจะมีโอ้ที่จริงเราได้สี่ดอกแล้วเนี่ยเสียดายดอกเนี้ย
<laughs>
อืมอ่ะอ่ะถือไป โอเคไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในอีกรอบหนึ่งว่ามีไหม
เราได้มาทั้งหมดสามดอกนะคะเดี๋ยวเราจะไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเดี๋ยวมันเสียวนะคะ
โอเคไปค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปไหว้ยายกันนะคะด้วยวันนี้ค่ะวันนี้เป็นพวงมาลัย
ว้าวนี่แม่ใส่เอานะแม่มอง เดี๋ยวเราไปไหว้ยายกันนะคะ
โอเค
อันนี้ให้ยายก่อนโอเคไปไปไหว้ยายกัน
แม่ช่วยถือไปนะคะเดี๋ยวจะ
โอเคลูกสาวเดินไปก่อน ไปค่ะไปค่ะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ พี่ดาวอ่ะ พี่ดาวเร็วเป็นบุญนะคะ
แล้ว
อ่ะไหว้พี่ดาวไหว้พี่ดาวไหว้ยาย
นั่งลงนั่งลงไหว้ดี
มาปามาปาทุจ้ายายใจก่อน มาเร็วนี่ดูวุ้นดูวุ้นนี่ทุจ้ายายก่อน
ไหว้
ว้าว
ไหว้ก่อนไหว้ยายยัง
ทุจ้ายายก่อนเร็ว
จ้าก่อนเร็ว ไม่สนใจ
มาปามาทุจ้ายายก่อนเร็ว
จ้ายายก่อนจ้ายายก่อน
ทุจ้ายายเร็วทุจ้ายายไหนมะนาวมีการให้ยายด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่ะโอเคอ่ะเอาการ์ดให้ยาย
หม่ำไหม น้องหม่ำไหม ดูจ้ายายก่อนจ้า
ทุจ้ายายก่อนทุจ้ายายก่อนเอานมให้แม่ก่อนนะทุจ้ายายก่อน
แอบดูฝั่งนี้ว่า
มีมีแบงค์หรือเปล่ามีแบงค์หรือเปล่าในเนี้ย
อ่ะทุจ้ายายก่อน
แค่นี้ด้วยจ้า
อ่ะทุจ้ายายก่อน อ่ะทุจ้ายายก่อนอ่ะไหว้ยายพร้อมกันสามคนเร็วๆเอานั่งลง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  หนึ่งสองสามได้ จ้า นี่ค่ะ วุ้น
นี่นะคะหนูทำการให้ยายค่ะนี่ยาย
สวยมาก ไม่ค่ะนี่ของแม่ค่ะแม่เป็นวุ้นค่ะ
นี่ของสาวทำการ์ดค่ะ
เป็นการแต่ไม่มีตังค์ให้นะคะ
นี่ไงจ๋า
นี่สวยไหมวุ้นรักแม่อ่าไหนไหนค่ะ
นี่ไงเป็นรูปภาพ
สวยๆทั้งนั้นเลย
สุขสันต์วันแม
ก็มีหัวใจเล็กๆให้ยายแล้วก็มีเขียนว่ายายอยู่ตรงนี้
่ โอเค สุขสันต์วันแม
เอาไปใส่กะละมัง
่ แล้วพี่นางมีให้แม่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไหนไหน
พี่นาวแม่ก่อน
ดอกมะลิด้วยล่ะ
เดี๋ยวไปเอาดอก
อ่ะพี่นาวมามามาไหว้แม่แม่
ไหว้ยายเสร็จแล้วก็ไหว้แม่ต่อ
ฝาก
ไหนมีของแม่ด้วยเหรอ โอ้ดอกมะลิเหี่ยว
อ๋อแต่มันเย็นมากเลยอะ
ดอกดอกมะลิริมรั้ว
ดอกมะลิริมรั้ว แล้วก็
แม่ลองเปิดข้างในดู
โอ้นี่เขียนคำว่ารักแม่ โอ้ว่าสวยมากอันนี้มีแม่มีมะนาวมีมะปรางใช่ไหมคะ
ใช่
นี่นี่นี่สามคน
แล้วมีอีกอัน ด้วยค่ะ
รักแม่
ชอบว่าแม่
น่ารักมากขอบคุณนะคะ
ค่ะ
แม่ขอให้หนูเป็นเด็กดีไม่ดื้อนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆ
ค่ะ
อืม
เย้
ไอตัวแสบตัวแสบไปไหนแล้วตัวแสบไปเข้าห้องน้ำเหรอ
ใช่ค่ะ
ตัวแสบไหว้แม่ไปแล้วบ๊ายบาย โอเค วันนี้นะคะเป็นวันแม่ ไหนลูกสาวมีอะไรจะบอกแม่
เจ้าพอรักแม่ค่ะขอบคุณแม่ที่แม่เลี้ยงฉันขอได้เลยนะคะ
ให้มาอวยพรไม่ได้ให้มาร้องไห้ ซึ้งเหรอ ร้องทำไมอ่ะร้องทำไมซึ้งเหรอโอโอเคโอเคโอเคโอ้ I love you เอาปามามามากอดแม่เร็ว มาเร็วมากอดแม่กับพี่นาวเร็วมา มาเร็วมาพี่นาวร้องไห้เลยพี่นาวรักแม่จนร้องไห้เลยพี่นาวซึ้งมากมา สุขสันต์วันแม่โอ้ อ่ะเอาแม่แม่ ไม่ต้องร้องแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เออเอากอดกันกอดกันเร็วกอดกันกอดกันกอดกัน กอดกัน โอเคสำหรับวันนี้นะคะลูกสาว ได้ทำการ์ดแล้วก็ แล้วก็แปะรูปใช่ไหมเอาไว้ให้แม่หัวเราะทำไมให้แม่ในในวันแม่แล้วก็มีดราม่าเล็กน้อยค่ะ น้ำตาตื้นค่ะแค่บอกรักแม่ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องบ๊ายบายก่อนนะ
ค่ะ
บ๊ายบา
อย่าลืมกดไลค์
ย
กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยบ๊ายบายก่อน บาย วันวันวันนี้